สี่ขั้นตอนในการใช้เอกสารชนแล้วแยกแลกใบเคลมที่หลายคนไม่เคยใช้นะคะ ข้อแรกก็คือ กรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุแล้วชนแล้วตกลงกันได้นะคะ เรามาตรวจสอบเอกสารนะคะของรถคู่กรณีว่าเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งไหมเราเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งไหมและเราทั้งคู่จะต้องมีเอกสารแลกใบเคลมทั้งคู่ด้วยนะนะคะ ซึ่งนะคะข้อหนึ่งถ้าเกิดคุณมีแล้วนะคะ คุณก็มาที่ข้อสองได้เลยขอเอกสารระหว่างกันค่ะ และเราก็มาที่ข้อที่สามนะคะ เราก็เอามากรอกข้อมูลค่ะ ซึ่งกันและกันนั่นก็คือข้อมูล ชื่อที่อยู่นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือแม้กระทั่งเลขทะเบียนเลขคัสซีรถนะคะ แล้วก็รายละเอียดการเกิดอุบัติเหตุนะคะ รวมถึงการเก็บรายละเอียดของเลขคัสซีด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่คุณจะต้องใช้ด้วยนะคะ และข้อที่สี่นะคะก็คือคุณกรอกเอกสารเรียบร้อยแล้วเนาะคุณก็สามารถที่จะแลกเอกสาร ระหว่างกันนะคะ ก็นำไปติดต่อบริษัทประกันภัยของคุณนะคะ เอาของเราให้ของเขาเอาของเขามาเป็นของเรา และเราก็นำเอกสารนะคะ ไปติดต่อบริษัทประกันภัยค่ะ อันนี้ชีวิตคุณก็จะมีความง่ายขึ้น
You let me see, you won't let me be.